โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Dead by daylight กันอีกแล้วนะครับผมก็มาเล่นเป็นทางฝั่งของ Survival นะครับผมก็โอเควันนี้เราจะมาเล่นเป็น perk ที่แบบว่า หาหลุมนะครับผมกดคนเดียวก็คือแบบไม่ต้องพึ่งใครนะครับได้ออกแบบ 100% แน่นอนถ้ามี perk เนี่ยถ้าเราอยู่เป็นคนสุดท้ายนะ ก็คือ perk ถูกทิ้งไว้ข้างหลังนะครับผมก็ปลดล็อกความสามารถในการอ่านรอยท่อนั่นแหละที่อยู่ในระยะ 32 เมตรนั่นแหละ โอเคนะครับผมก็เมื่อเราแบบไม่ต้องวิ่งหาหลุมให้เหนื่อยไงมันจะเห็นเป็นออร่ามาเลยเดี๋ยวพาเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมเอากุญแจไปด้วยนะ โอเคเป็นการเสียเวลาเปล่าๆไป โอเคก็เข้ามาอยู่กันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับด่านทุ่งเน่าทุ่งเหม็นเน่าฟาร์มโควิน โอเคนะครับผมก็ประการแรกเลยคือเราต้องปั่นนะครับผม ถ้าอยากจะรอดก็ต้องปั่นนะครับผมก็ โอเค ก็ปั่นไปก่อนแล้วกัน เอ้าทำเหี้ยอะไรๆสัตว์มาปั่น โอเคฆาตกรมา ตัว demo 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 ใจเย็น มาพี่จัดการเองตัวเนี้ย ใจเย็นดิโอ้โห อย่าไปตีงั้นดิตีลงตีเหล็ก ใจเย็น ไอ้น้องทราย น้องทรายที่น่ารักของพี่ ใจเย็นดิวะ ใจเย็นดิวะ โอ้โหน้องทรายมั่วไปหมดแล้วเนี่ย ให้มันตีทีนึง แบบเป็นเชิงไงขี้เกียจใช้ไม้ว่ะ และไอ้เฮี้ยนั้นผมงงกับแม่งว่ะมันไปทำเฮี้ยอะไรมันไม่ปั่นไฟวะ โอเคเรามี perk self-care เราก็ heal ตัวเองไป ไม่ได้ว่ะแม่งมา อย่าเพิ่ง ใจเย็น ยังก่อน ยังก่อนแม่บอกให้น้องพักผ่อน ยังก่อนยังก่อน ไปพักผ่อนไป มาโอ้โห sorry ว่ะเพื่อน แม่บอกให้น้องพักผ่อนยังก่อน ยังก่อนนะอีหนู ยังก่อนนะอีหนู โอเคมาวนรอบเล็กนะรอให้หน้าต่างมันเปิด พับไปเลย 1,000 2,000 3,000 เนี่ย วิ่งฉี่เข้าแมทเทพตรงโน้นดีกว่า โอเค สวยงามเพื่อน ผมเล่นให้ก็ต้องปั่นนะ โอเค เอ้าโอ้โห อะไรของกูเนี่ยโอ้โหเอ้ยโทษว่ะ ไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรของกูวะเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมอะไรของกูวะเย็ดแม่ กูมัวแต่มองหลังไงหน้าไม่ได้มอง โอเค มาดึงดิไอ้หลานชาย เดี๋ยวพี่จัดการต่อให้มาดึงมาดึง เอ้า อะไรวะดึงดิ สวย มาดิ ให้มันมาให้มันมา อะไรวันนี้ เอ้า โอ้ยเจริญพร เจริญจริงๆเลยวะ ฮ่ากูงงว่ะกับไอ้เฮียนี่แบบปล่อยมันตายดีกว่า กูไม่ช่วยแล้วกัน ปล่อยมันตายนะครับไอ้เฮียเล่นงี้ปล่อยแม่งตายไป ไอ้สัตว์ไฟไม่ปั่นมันทำเฮียอะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้เฮียกูไปปั่นไฟดีกว่า ไร้สาระ <laughs> สาระแทบไม่มี กูมาปั่นนะ ให้เพื่อนปั่นใกล้เสร็จว่ะ เรามาสานต่อเจตนารมณ์นะครับผมไป ตึ้งเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องไอ้เฮียไม่ปั่นก็ช่างแม่งกูปั่นกูออกคนเดียวก็ได้วะมาคนเดียวเนี่ย มาคนเดียวออกคนเดียวสวย นี่แหละเพื่อนกูไอ้เฮียเพื่อนกูแม่งชอบปั่นไฟก็ต้องงี้ดีวะมามามา เราฮิวให้มันนะ ไอ้เฮียไอ้เฮียนั่นไอ้ตัวแบบ มันชื่ออะไรนะ ลอรี่เออลอรี่แม่งกูไม่ฮิวให้แม่งหรอกไอ้ห่าหลอนไอ้เฮียนั่นน่ะ ไอ้สัตว์กูไม่รู้มันเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์ไฟไม่ปั่นมึงจะเล่นอย่างเดียวเลยกูเห็นมึงเล่นเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเนี่ย โอ้เจริญพรนะโยม ปั่นไป แม่งมาแม่งมาแม่งมา มันไม่เอาผมละมันรู้ไง ก็ปั่นต่อไป โอเคจะเสร็จแล้วไอ้เฮียโนวันปะเนี่ย ตึ้งนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ วิ่งหาโทเทมก่อน บนรถเคนมีปะนะโทเทมขาวอ่ะ คนนี้เพื่อนผมนะผมต้องช่วยมัน ตัวนี้มันดีปั่นไฟให้ด้วย ไม่เหมือนไอ้เฮียลอรี่นะไอ้ยัดแม่ พูดละขึ้น ไอสัตว์จะจุกอย่างเดียวเลยควยเอ้ย วิ่งหาโทเทมก่อนนะ โอเคตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ก็ขาวว่ะ ท้ายรถเคนมีปะนะไม่มีว่ะ ไอ้ห่าเอ้ยบ้านเล็กเหรอ เดี๋ยววิ่งไปดูบ้านเล็กให้นะ ใจเย็นพวก บ้านเล็กก็ไม่มีว่ะ แล้วแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย ตรงนี้เหรอ เอาไป 1,000 เดี๋ยวน้องชาย อย่ามาเล่นลิ้นกับพี่นะ ช่วยยังสวย นี่แหละ ผมกดโซโล่นะไอ้เหี้ยไม่มีใครมากับกูหรอก เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า โอ้กูต้องมาเจ็บแทนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ห่าเอ้ยอยู่กันตั้งเยอะมึงช่วยเพื่อนไม่ได้ โอ้โหกูเซ็งอ่ะไอ้เหี้ยนั้นมันก็ไม่มันจะส่องไฟฉายอย่างเดียวเลย โอ้ ไอ้สัตว์นรกเอ้ย ไอ้เย็ดแม่ ไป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 มึงไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตกูละไปไกลๆตีนกูเลยไป เฮ้ยเจอท่อว่ะ ท่านผู้ชม ผมไปช่วยเพื่อนผมก่อนเพื่อนผมแม่งปั่นไฟดีตัวเนี้ย ไม่ได้แล้ววะ ผมต้องไปละทุกๆคน แม่งเปิกไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ไป เดี๋ยวฮิวตัวเองรอ ฮิวตัวเองรอนะ เดี๋ยวผมเอาเพื่อนผมลงไปด้วยดีกว่า เรามี perk heal ตัวเองโอ้โหไอ้เหี้ยนี่กูไม่ช่วยอ่ะไอ้เหี้ยลอรี่เนี่ย เพื่อนผมตายอย่างวะ ตัวนี้แม่งเล่นดีนะเว้ยมันปั่นไฟรัวๆเลยอะชอบอะคนแบบนี้ เอาตายละไอ้เหี้ยแล้วกูรอเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวฮิวให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงท่อกันแบบเท่ๆไปดิ perk ลุงบิวไอ้เหี้ยไม่ได้ใช้อีกแล้ว เราไปจุกสักหนึ่ง step ไปหนึ่ง step ซิ่วไปดิ มา เดี๋ยวคลิปมันจะแบบสั้นไปไง ของแถมหน่อย ไปกูเปิดผนึก นี่นะกูยอมแบบ ยอมเห็นไหมมันจะเห็นออร่าอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปลงท่อกุญแจไม่ต้องใช้นะ ไปเสียเวลาอย่าไป toxic เยอะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากหรอก9 นาทีไป หลอมๆไป ก็โอเคแรงก็บวกอยู่แล้วแหละเล่นอย่างเงี้ยแบบปั่นไฟจูก็จูปั่นก็ปั่นอ่ะ โอเคดูไอ้เหี้ยนี่แบบ แต้มไม่มีอ่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมก็โอเคผมลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ